ศิลปะอยุธยาเป็นศิลปะที่เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง สร้างกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 1893 จนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พ.ศ. 2310 นักประวัติศาสตร์ศิลปะมักแบ่งออกเป็นสี่ระยะคือยุคที่หนึ่งนับตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 1893 ถึง 1990 ยุคนี้นิยมศิลปะลพบุรี ยุคที่สองนับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พ.ศ. 1991 ถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พุทธศักราช 2171 ยุคนี้กลับไปนิยมศิลปะสุโขทัยอันเนื่องจากสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นกษัตริย์ที่มีเชื้อสายราชวงศ์สุโขทัย ยุคที่สามนับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พุทธศักราช 2173 ถึงรัชกาลสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ พ.ศ. 2251 โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงโปรดศิลปกรรมแบบเขมร ยุคที่สี่นับตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พุทธศักราช 2275 ถึงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พุทธศักราช 2310 โดยศิลปะอยุธยาก็จะมีนับตั้งแต่วัดหน้าพระเมรุ กลุ่มปรางหน้าวัดชัยวัฒนาราม ได้รับอิทธิพลศิลปะขอม วิหารพระมงคลบพิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีลักษณะเฉพาะสถาปัตยกรรมสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระนอนวัดโลกยสุทธาราม ศิลปะยุคกลาง พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพญชยบรมไตรโลกนาถ เป็นพระพุทธรูปยุคปลาย พระพุทธรูปทรงเครื่องแบบพระมหากษัตริย์ ภาพจิตรกรรม ฝาผนังวัดใหญ่สุวรรณาราม จังหวัดเพชรบุรี โดยประติมากรรมในสมัยอยุธยาก็จะมีตั้งแต่ศิลปะอยุธยายุคต้นสืบต่อจากศิลปะอู่ทองตอนปลาย รูปประติมากรรมมีทั้งรูปเทพเจ้าและพระพุทธรูป ลักษณะส่วนใหญ่เข้มแข็งบึกบึน มีลักษณะผสมทั้งลพบุรี อู่ทองและสุโขทัย พระพุทธรูปมีพระวรกายทั้งหนาและบาง มีลักษณะท่าทางขึงขัง บัวรองฐานทำเป็นฐานแอ่นโค้ง พระพุทธรูปยุคกลางได้รับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัย มักทำวงพระพักตร์และพระรัศมีตามแบบสุโขทัย แต่มีลายพระศกเส้นเล็กๆ ทำสังฆาติขนาดใหญ่ชายสังฆาติตัดเป็นเส้นตรง พระพุทธรูปทำจากปูนปั้น สลักหิน และหล่อด้วยโลหะ ส่วนมากนิยมทำพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระอริยบทแบบต่างๆ ตามแบบสุโขทัย พระพุทธรูปยุคปลายมีการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบพระมหากษัตริย์ โดยมีอยู่สองแบบคือ พระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ และพระพุทธรูปทรงเครื่องน้อย ศิลปะการสลักไม้และปั้นปูนประดับพุทธศาสถานของสมัยอยุธยายุคปลายมีความงดงามสูงสุดลวดลายทำเป็นลายกนกอ่อนพริ้วซ้อนกัน ปลายกนกสะบัดปลายบิดไปมาราวกับธรรมชาติของเถาไม้และใบไม้ที่อ่อนไหว ลวดลายต่างๆเริ่มประดิษฐ์เป็นแบบแผนเฉพาะตัวของไทยมากขึ้น แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หากผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยเพียงแต่เท่านี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ